ราคาทองคำวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองห้าหกแปด สิบนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที ภาพรวมราคาทองคำปรับลดลง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ โดยทองคำแท่งรับซื้อ ห้าหมื่นสามพัน บาท ขายออก ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ ห้าหมื่นสองพันสี่สิบสี่ บาท ยี่สิบแปด สตางค์ ขายออก ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท มีการปรับทั้งสิ้น สิบสี่ ครั้งด้วยกัน เรียกว่าเปิดมาก็ติดลบเลยนะครับ เก้านาฬิกาเจ็ดนาที ครั้งที่หนึ่ง ปรับลดลง แปดร้อยห้าสิบ บาท ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า ครั้งที่หก ครั้งที่เจ็ด ครั้งที่แปด ครั้งที่เก้า ครั้งที่สิบ ปรับลดลงครั้งละ ห้าสิบ บาทนะครับ ครั้งที่สิบเอ็ด ปรับลดลง หนึ่งร้อย บาท ครั้งที่สิบสอง ปรับลดลง ห้าสิบ บาท ครั้งที่สิบสาม ปรับเพิ่มขึ้น ห้าสิบ บาท ครั้งที่สิบสี่ ปรับเพิ่มขึ้น ห้าสิบ บาท ขอขอบคุณข้อมูลจากทองคำราคา ดอทคอม ฝากกดไลค์กด subscribe ติดตามข่าวสารราคาทองคำอย่างต่อเนื่องผ่านช่องเราได้เลย